อ่ะดูหน้ากันสดๆ โอ้ยทุกคนดูสิ จากคนมีฝ้าหนา หน้าย่นปากมีร่องทุกวันนี้โอ้โหทุกคนใครที่อยากแบบขาวหน้าใสไร้ฝ้าไร้จุดด่างดำสิวโสไม่มาก็นี่เลยนะคะสบู่สครับถั่วดาวอินคาผสมชาเขียวเจ้าเดียวในโลกจักรวาลนี้นะคะมีฉันนี่แหละกล้าทำอยู่เจ้าเดียวนะคะ เป็นฝ้าใช้สบู่ช่วยได้เหรอคะอุ้ยนี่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 โอ้ยเราต้องคุยกันยาวแล้วเรื่องฝ้า อันนี้ไม่ใช่ฝ้าธรรมดาเนี่ยค่ะฝ้าเลือดรู้จักฝ้าเลือดไหมคะฝ้าเลือดเนี่ยมันจะเป็นฝ้าที่ฝังข้างในนะคะมันจะเป็นฝ้าที่แบบว่า โอ้ยทุกคนฝ้าเลือดนี่มันจะเป็นแบบว่า เหมือนหนาแผ่นๆนะเขาเรียกฝ้าเลือดนะคะดูสิอันนี้คือแบบโอ้ธรรมดานี่มันต้องเห็นนะนี่คือหน้าแบบว่าแทบจะใสแงวเลยนะแต่งทีเดียวตอนเช้า มันก็ไม่ได้ว่ารักษาฝ้าให้หายแต่พอเราล้างหน้าใช่ไหมคะเราจะเอาเขาเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเขาจะมีน้ำนมข้าวนะคะและสครับถั่วเราต้องสครับตรงที่ฝ้าอย่างเงี้ยค่ะเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็ตรงสิวตรงลายเบาๆ ทิ้งไว้สักประมาณแป๊บหนึ่งทิ้งไว้เลยค่ะ แล้วล้างออกนะคะ ล้างหน้า เช้า2 ครั้งก่อนนอน2 ครั้งตอนอาบน้ำอะค่ะ ให้สังเกตดูหมดก้อนแรก มันจะค่อยๆจางลงจากเข้มๆอะค่ะมันจะค่อยๆจางลง เบาลงจางลง นะคะวันนี้คือลองดูนะคะใครที่เป็นฝ้าหนาๆแนะนำนะคะให้ทำเป็นวิปครีมแล้วก็ทาทิ้งไว้นะคะทาทิ้งไว้แล้วเสร็จแล้วก็ประมาณสัก3 นาที5 นาทีก็ไปล้างออกทำแบบนี้หมดก้อนหนึ่งแล้วมาดูกันว่าฝ้าจางจริงไหมนะคะนะคะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูหลายคนยังไม่เคยเห็นเนาะ นี่นะคะนี่ โอ้ยหอมมากหอมมากแล้วเรานะคะทุกคน ความหอมเนี่ยเราเอามาจากน้ำนมข้าวที่เป็นหยดนะคะเราไม่ได้ใช้หัวน้ำหอมแต่อย่างใด รับประกันว่าไม่ใช้หัวน้ำหอมเลยไม่ใช้หัวน้ำหอมเราใช้น้ำนมข้าวที่เป็นหยดน้ำนมข้าวเพราะฉะนั้นคุณจะได้กลิ่นน้ำนมข้าวหอมทั้งก้อนนะคะแล้วส่วนถั่วดาวอินคาเราใช้สครับถั่วจริงๆร้อยในร้อยเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูนะบางคนยังไม่เคยเห็นใช่ไหม ขายเป็นไม่รู้กี่แสนก้อนแล้วนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็น เดี๋ยวนะทุกคนจะเห็นไม่ค่อยชัดฝั่งนี้ดูอย่างเงี้ยเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นสครับถั่วนะคะ เนี่ยจะเป็นสักๆนิดนึงแล้วฝั่งนี้จะเป็นน้ำนมเนี่ยเห็นไหมน้ำนมเห็นไหมเนี่ยนี่ถ้ามองด้านข้างคุณจะเห็นน้ำนมเห็นไหม น้ำนมข้าวนะคะแล้วที่คุณเห็นสีเขียวๆมาจากชาเขียว นะคะยอดชาเขียว นี่ ทุกอย่าง ใช้เป็นสมุนไพรออร์แกนิกทุกอย่างไม่ใช้สารสกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นสครับถั่วใช้สครับถั่วของแท้ส่งให้พี่ลุงดูยังเป็นสครับถั่วแท้ๆเลยแล้วเป็นน้ำนมที่เป็นหยดๆสีขาวแล้วอันนี้ใช้ชาเขียวนะคะเพราะฉะนั้นกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะคะกลิ่นไม่ได้ใช้น้ำหอมกับหน้าเราแน่นอนหน้าคุณจะไม่ได้น้ำหอมไปอยู่ที่หน้าแน่นอนนะคะแล้วที่ขาวก็ขาวมาจากน้ำนม สิวที่หายไปก็มันจะถูกขัดไงทุกคน ขัดแล้วสิวเสวมันจะออกหมดเลยนะคะเนี่ยทุกคนครูอ่ะเป็นปจดเนาะทุกคนเป็นวันของวัยรุ่นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเวลาเราจะเป็นเนาะฮอร์โมนเราพลุกพล่านเนี่ยฮอร์โมนพลุกพล่านเราก็จะมีเม็ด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 ใช่ไหมเพราะว่ามันเคยมีครูนี่ฟอกอย่างนี้เลยเฮ้ยทุกคนวื้อเช้าวันต่อมาแห้งไม่มีเลย อย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยนะคะสครับถั่วดาวอินคาผสมชาเขียวใครเป็นวัยรุ่นหน้าเป็นสิวต้องลองใครมีลูกเป็นวัยรุ่นหรือวัยรุ่นผ่านมาเจอเอ้ยพวกเราไงวัยรุ่นนะ <laughs> วัยรุ่นผ่านมาเจอสกอนค่ะ สกอนนะคะแล้วเราจะได้แบบว่าดูแลใบหน้าไม่ให้เกิดสิว